เป็นเบอร์ของคุณของสามีคุณทัศนีแทรกอยู่ด้วยนะคะนึกว่าเป็นของคุณทัศนีคนเดียวเนาะไม่เป็นไรนะคะ คุณบดินทร์ถามว่ากลุ่มเลขสามเก้าเก้าในตำแหน่งวาสนาจะมีแนวโน้มในด้านไหนบ้างครับเลขแปดตำแหน่ง เลขแปดตำแหน่งคู่เลขดีทั้งหมด ในเบื้องต้นนะคะกลุ่มสามเก้าเก้าจะเป็นเลขของคนที่ได้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับการเข้าวัดทำบุญนะคะแน่นอนว่าบุญกุศลก็ต้องเกี่ยวข้องกับการเข้าวัดทำบุญหรือว่าเกี่ยวข้องกับในส่วนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเรื่องราวที่คู่กันมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะคะเนาะเพราะฉะนั้นสามเก้าเก้ามันจะหมายถึงคนที่มักจะมีโชคลาภฟลุกๆแปลกๆนะคะเป็นโชคลาภไม่คาดฝันหรือว่าทำบุญแล้วเห็นผลไวอย่างนี้ก็ได้หรือว่าหมายถึงคนที่ไปไหนมาไหนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมีบุญคอยคุ้มกันตัวหรือว่ามีในส่วนของเทวดาเทพพรหมต่างๆคอยปกปักรักษาดูแลช่วยเหลืออย่างนี้ก็ได้ถ้าใช้ในการสอบแข่งขันก็มีโอกาสที่จะได้รับชัยชนะแบบฟลุกๆเฮงๆอย่างนี้ก็ได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราพูดถึงแค่กลุ่มสามเก้าเก้านะเรายังไม่ได้พูดถึงทั้งหมดแปดตำแหน่งนะคะคุยแค่เฉพาะสามเก้าเก้าเราจะไปเหมารวมทั้งหมดไม่ได้ว่าถ้าเราใช้สามเก้าเก้าแล้วสมมุติเราไปสอบแข่งขันต่างๆเนี่ยมันจะได้รับชัยชนะถ้าเกิดว่าในเบอร์มีสามเก้าเก้าแล้วก็มีเลขเสียผสมอยู่มันก็มีแนวโน้มที่จะแห้วได้เช่นกันนะคะ ไม่ใช่ว่ามีสามเก้าเก้าแล้วจะชนะตะพึดตะพือไม่ใช่นะต้องดูเลขทั้งหมดแปดตำแหน่งด้วยนะคะเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นมันต้องมีความรู้ความสามารถของเราด้วยนะแต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่เขาว่าโอ้คะแนนเท่ากันเลยสองคนนี้ฉลาดเท่ากันคะแนนสูสีกันทุกอย่างเท่ากันอ่ะหยิบฉลากเอาละกันว่าจะเอาคนไหนเข้าอย่างเงี้ยค่ะไอ้ที่ใช้สามเก้าเก้าเนี่ยก็อาจจะเป็นผู้ถูกเลือกอย่างนี้ก็ได้เพราะว่ามันเป็นเลขของมักจะเจออะไรแปลกๆฟลุกๆเฮงๆในชีวิตเนาะเก้าเก้าเป็นเลขที่อาจารย์ชอบมากที่สุด ในบรรดาตระกูลเลขแล้วก็เก้าเก้าเนี่ยเป็นเลขที่คนที่ใช้เนี่ยส่วนมากจะประพฤติปฏิบัติธรรมไปในแนวทางของโลกุตระด้วยโลกุตระในคำจำกัดความก็คือปฏิบัติธรรมให้ทวนกระแสของโลกนึกออกไหมคะก็คือมุ่งหวังสู่การหลุดพ้นหรือว่ามุ่งหวังเพื่อความเป็นพระอริยะอย่างนี้ก็ได้นะคะเราเราท่านๆเนี่ยสามารถที่จะเป็นพระอริยะได้นึกออกไหมคะความเป็นพระเนี่ยเป็นที่ใจไม่ได้อยู่ที่การโกนหัวโกนคิ้วหรือว่านุ่งผ้าเหลืองนะคะฆราวาสอย่างเราสามารถที่ใจเป็นพระได้นะคะแล้วก็สามารถที่จะปฏิบัติเพื่อแนวทางการปฏิบัติธรรมให้ไปสู่นิพพานก็ได้เหมือนกันคนที่ใช้เก้าเก้าก็จะมีแนวโน้มในรูปแบบนั้นก็คือเป็นการปฏิบัติธรรมเพื่อต้องการความหลุดพ้นหรือว่าปฏิบัติธรรมเพื่อที่ต้องการพระนิพพานเป็นที่สุดนี้ก็ได้เช่นกันนะคะเท่าที่เห็นมานะอันนี้เล่าให้ฟังเป็นตัวอย่างอย่างบางคนเนี่ยเคยมีลูกค้าผู้หญิงที่ไปปรึกษาที่หน้าร้านใช้เบอร์ที่ เป็นเป็นในทิศทางที่ปฏิบัติธรรมเป็นหลักเลยนะคะ แล้วก็มีเก้าเก้าผสมอยู่ เราก็ทายไปนั่นแหละว่าชอบเข้าวัดปฏิบัติธรรมนั่นนี่นู่นโน่นเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับพระศาสนานะคะ มีใจที่เป็นบุญเป็นกุศล แล้วก็มีเก้าเก้าแล้วก็ทายว่าปฏิบัติธรรมเพื่อให้ได้พระนิพพาน หรือว่าปฏิบัติธรรมเพื่อให้ทวนกระแสของโลกไปในทิศทางของโลกุตระ ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับว่าเป็นไปในทิศทางรูปแบบนั้น แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ไปในแนวทางของโลกุตระ ถ้าตีความในทางโลก เก้าเก้า หมายถึงคนที่มีแต่ความเฮงในชีวิต เฮงมากเฮงน้อยว่ากันไป เดือนนี้ซื้อหวยถูกร้อยบาทเงี้ยค่ะ เดือนต่อไปซื้ออีกพันหนึ่งอะถูกหมื่นบาท เดือนต่อไปซื้ออีกหมื่นหนึ่งอะถูกแสนบาท อย่างนี้ก็ได้นะคะ ถ้าตีในทางโลก เก้าเก้า หมายถึงความเฮง หมายถึงปาฏิหาริย์ในชีวิตนะคะ ใครอยากเฮงอยากราบรื่นมีปาฏิหาริย์ในชีวิตไปลองใช้ เก้าเก้า อันเนี้ยคือเลข จะว่ายังไงดี ใหญ่กว่ามังกร ใหญ่กว่าหงส์ห่านกิ้งกืออะไรที่เขาว่าเป็นกระแสกันนั่นอีก เก้าเก้า นี่จะเรียกว่าเป็นเลขพญามังกรก็ยังว่าน้อยไปนะคะ เพราะว่า เก้าเก้า หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะ เทพพรหมเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงจะว่ายังไงดี มันก็ต้องเหนือกว่ามังกรพญามังกรหงส์ห่านอะไรพวกนั้นอีกนะ เพราะฉะนั้นใครอยากมีทิศทางอย่างที่อาจารย์บอกไปเอา เก้าเก้า มาใช้นะคะ แล้วคุณจะเห็นปาฏิหาริย์หรือว่าคุณจะเห็นความอัศจรรย์เกิดขึ้นในชีวิต หรือว่าบางทีคุณจะเป็นคนที่มีเซนส์แรงลางสังหรณ์แม่น หรือว่าทำบุญแล้วเห็นผลไว เห็นผลเรียกว่าให้รู้สึกได้ ให้จับต้องได้อะ ลองไปใช้ดูแล้วกัน ไม่ได้โม้ เอาประสบการณ์ส่วนตัวมาใช้ เพราะว่าเอาเอาประสบการณ์ส่วนตัวมาเล่าสู่กันฟัง เพราะว่าอาจารย์ ใช้ เก้าเก้า จะว่าใช้ เก้าเก้า ก็ไม่ถูก ใช้เบอร์ที่มีเลข เก้าหก ตัวท้ายอยู่นะคะ ก็เป็น สี่ห้าเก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 ้า เบอร์อาจารย์ บางทีโทรไปไหนมาไหนเขาตกใจหรือเปล่า แล้วเป็นเบอร์มิจฉาชีพหรือเปล่า เบอร์อะไรเนี่ย มีเลขเก้าอยู่หกตัวนะคะ เบอร์อาจารย์เอง รับเถอะ ที่แน่ๆไม่ใช่อิชิตันโทรไปให้รับรางวัลแน่นอนนะคะ เป็นเบอร์ที่เราประมูลมานะ โอเค พูดถึงไหนแล้วเนี่ย นอกเรื่องนอกราวโม้เยอะ ถ่ายได้คนเดียวเองมั้งคุณทัศนีอะต่อไปท่านอื่นบ้างนะคะ